สมน้ำหน้า คนที่ทุกข์คือคนที่เจ็บแค้นและคนที่เจ็บแค้นคือใครคือมึงเองถ้ามึงยังวางความทุกข์ในใจมึงไม่ได้ก็สมน้ำหน้าตัวมึงเองต่อไป
การที่อาจารย์เบียร์ลุกขึ้นมากระตุกสังคม หรือให้ตื่นรู้ตื่นธรรมเนี่ยผมมองว่าถ้าการที่อาจารย์เบียร์ได้มาพูดถึง ทำให้สังคมดีขึ้น
จากกรณีที่นายอนันต์ชัย ชัยเดช ทนายความพร้อมผู้เกี่ยวข้องได้เดินทางเข้าไปแจ้งความเอาผิดกับนายสัญชัยวันพิรัตน์หรือว่าอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม กรณีมีการไลฟ์สดหมิ่นมหาเถรสมาคม โดยนายอนันต์ชัยได้เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ อาจารย์เบียร์ได้มีการไลฟ์สดเมื่อช่วงเดือนกันยายน 2567 ตอบคำถามคนดู โดยมีเนื้อหาใจความประมาณว่ามึงไปโค่นล้มมหาเถรสมาคมไม่ได้หรอก เขาอยู่ยงคงกระพันด้วยตำแหน่งหน้าที่และอำนาจไม่ใช่ด้วยพระธรรม มีหลายครั้งที่มหาเถรสมาคมใช้อำนาจไปในทางที่ไม่ถูกต้องมากกว่าการทำตามพระวินัย ซึ่งผิดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า มันดูทุเรศทุรัง เอาอำนาจราชศักดิ์ของตัวเองมาเป็นใหญ่ ซึ่งถือว่าใช้ไม่ได้ ซึ่งคำพูดดังกล่าวตนก็ยอมไม่ได้เนื่องจากเป็นการหมิ่นพระเกียรติคณะสงฆ์เป็นอย่างมาก ทั้งๆที่อาจารย์เบียร์ไม่ได้มีความรู้เรื่องพระไตรปิฎกแต่มากร่นด่าหมิ่นพระเกียรติ และอยากถามสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติว่าพวกท่านทำอะไรกันอยู่ ทำไมถึงปล่อยให้ฆราวาสอย่างตนออกมาเคลื่อนไหวเอง ตนจึงมาแจ้งความอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมใน 3 ข้อหา คือหมิ่นประมาทพรบคณะสงฆ์และพรบคอมพิวเตอร์ ซึ่งต้องให้พนักงานสอบสวนพิจารณาว่าจะเข้าข่ายความผิดใดบ้าง ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวท็อปนิวส์และฝากไปถึงกลุ่มบุคคลที่รู้สึกไม่สบายใจกับประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นว่า ส่วนตัวยอมรับว่าขณะนี้กำลังมีกลุ่มบุคคลที่มีความพยายามจะใส่ร้ายป้ายสี ลดทอนความน่าเชื่อถือ ซึ่งอาจารย์สอนธรรมะของพระพุทธเจ้า แต่ก็มีคนพยายามจะทำลายอาจารย์ อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าอาจารย์ไปทำผิดอะไร ซึ่งมันเกินไปหรือเปล่าส่วนคลิปที่เป็นประเด็นล่าสุดว่าพาดพิงสถาบันเบื้องสูง ยืนยันว่าคลิปถูกตัดต่อ เพราะคลิปเต็มจริงๆ อาจารย์กำลังสื่อสารว่าเป็นแบ็คอาจารย์นั้นคือใคร ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่คนตัดคลิปเอาสถาบันเบื้องสูงมาใส่ เพื่อใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์ ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่าขณะนี้ทางตำรวจไซเบอร์ ได้สั่งการให้ฝ่ายกฎหมายตรวจสอบคำพูดในไลฟ์สด ว่ามีการพูดเข้าข่ายในลักษณะของการหมิ่นเหม่พาดพิงบุคคลสำคัญหรือไม่หากพบว่าเข้าข่ายก็จะเสนอให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาต่อไปนั้น โดยอาจารย์ยืนยันว่าจนถึงณเวลานี้ยังไม่มีตำรวจท่านใดเรียกเข้าไปพบหรือสอบปากคำ
ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่มีใครติดต่อมา
ไม่มีไม่มีไม่มีอาจารย์ยังงงอยู่ว่าเจ้าหน้าที่ไซเบอร์จะมาตรวจสอบอาจารย์เรื่องอะไรจริงๆสิ่งที่คนตรวจสอบเนี่ยอาจารย์เนี่ยโดนตัดคลิปใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงวันนี้อาจารย์ลงคลิปของช่อง TikTok ตัวเองแล้วก็เพจ Facebook เรียบร้อยแล้วว่าคลิปเต็มจริงๆอาจารย์กำลังสื่อสารว่า back อาจารย์เนี่ยคือใครก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงประกาศตัวว่าพระองค์เนี่ยทรงอยู่เหนือแดนโลกธาตุทั้งหมดพระองค์ทรงเป็นใหญ่เหนือเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายดังนั้นคำว่า back ของอาจารย์เนี่ยอาจารย์พูดตั้งแต่ต้นคลิปว่าคือสัมมาสัมพุทธะแต่คนตัดคลิปเนี่ยดันเอาสถาบันเบื้องสูงมาใส่เพื่อที่จะใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์แล้วไม่เอาข้อความที่อาจารย์เนี่ยพูดก่อนหน้านี้ว่าอาจารย์พูดว่าพระพุทธเจ้าเป็น back ของอาจารย์ธรรมะของพระองค์เป็น back ให้แก่อาจารย์เพราะอาจารย์พูดตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแต่มันดันไปเอาคลิปเนี่ยจับจ้วงไปตัดใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์เอาอาจารย์มาเป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่ออาจารย์เนี่ยโดนคดีมาตรา112ไอเนี่ยคนที่ควรโดนร้องทุกข์กล่าวโทษหรือตำรวจไซเบอร์ควรไปตรวจสอบควรไปตรวจสอบอีคนต้นคลิปนี่ที่เป็นคนตัดคลิปใส่ร้ายอาจารย์โดยดึงสถาบันเบื้องสูงมาเกี่ยวข้อง
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของอาจารย์เบียร์ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมก็ยังคงเดินสายบรรยายธรรมะอย่างต่อเนื่องนะคะโดยได้มีการโพสต์ข้อความธรรมะเอาไว้ว่าความเพียรเครื่องเผากิเลสควรทำวันนี้ทีเดียวใครพึงรู้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้เพราะว่าความผัดเพี้ยนความตายซึ่งมีเสนาใหญ่นั่นไม่มีเลยมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนั้นมีความเพียรไม่เกียจคร้านตลอดกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่าผู้มีราตรีเดียวเจริญ พระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้ที่เล่มที่ 14 หน้า 324 เรื่อง 3 มีภาพบรรยากาศการบรรยายธรรมณองค์การบริหารส่วนตำบลศาลเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง เมื่อวันพุธที่ 15 มกราคม 2568 และนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมอาจารย์เบียร์ก็ยังได้ไลฟ์สดนะคะสอนธรรมะโดยมี FC เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ถามอาจารย์เบียร์ว่าคนที่ทำเราเจ็บแค้นควรทำยังไงกับเขาดีเพราะทุกวันนี้ปั้นหน้าทำงานด้วยกันซึ่งอาจารย์เบียร์ก็ได้ให้แง่คิดว่าไม่ต้องทำอะไรมึงเจ็บแค้นคนที่ทุกข์ก็คือใครก็คือตัวมึงเอง
คนที่ทุกข์คือคนที่เจ็บแค้นและคนที่เจ็บแค้นคือใครคือมึงเอง กูจะบอกให้ฟังปากกูนะสมน้ำหน้า ถ้ามึงยังวางความทุกข์ในใจมึงไม่ได้ก็สมน้ำหน้าตัวมึงเองต่อไป คนที่ซ้ำเติมมึงไม่ใช่กูนะคนที่ซ้ำเติมมึงคือตัวมึงเอง มึงรู้อยู่ว่าเจ็บแค้นเขาจะทำยังไงดีไม่ต้องทำอะไรให้อภัยเขา ขนาดตัวมึงเองยังให้อภัยตัวมึงเองไม่ได้เลยแล้วใครจะมาให้อภัยมึงได้ คนที่ซ้ำเติมมึงไม่ใช่กูว่ากูสมน้ำหน้ามึง แต่กูสมน้ำหน้ามึงที่มึงไม่สามารถเดินออกจากความทุกข์ด้วยความโง่ของมึงด้วยการมีอัตตาตัวตนกิเลสตัณหาของมึงเอง แต่ที่กูสมน้ำหน้ามึงไม่ใช่เพราะมึงวางไม่ได้แต่กูสมน้ำหน้ามึงเพราะมึงไม่เข้าใจอะไรเสียเลยว่าคนที่เจ็บแค้นที่สุดคือตัวมึงเอง คนที่ทุกข์ที่สุดคือตัวมึงเองไม่ใช่คนที่มึงเกลียดชัง มึงเลิกสนะให้อภัยเขาซะ การให้อภัยทานชนะการให้ทั้งปวง เลิศกว่าทานทั้งหลาย มึงให้อภัยเขาใจมึงจะมีความสุขพ้นจากความทุกข์ มึงปรารถนาดีกับเขาใจมึงจะมีความสุขมึงจะพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ มึงจะไปเจ็บแค้นเขาทำไมแล้วมาหาวิธีว่าจะทำยังไงดีต้องทำงานนะเขายังเจ็บแค้นเขาอยู่
และขณะที่ทางพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยค่ะ ก็ออกมารายการนะคะ แล้วก็ได้พูดถึงอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนี่แหละค่ะ โดยการที่ทางด้านของพลตำรวจตรีวิชัยได้ออกมาพูดนะคะ โดยพลตำรวจตรีวิชัยได้กล่าวว่า การที่อาจารย์เบียร์ลุกขึ้นมากระตุกสังคมให้ตื่นรู้ตื่นธรรม การที่อาจารย์เบียร์ออกมาพูดถึงทำให้สังคมดีขึ้น ประชาชนมีความสุขมากขึ้น ในส่วนตัวผมมองว่าอาจารย์เบียร์มีสิทธิ์จะทำ
การที่อาจารย์เบียร์ลุกขึ้นมากระตุกสังคม หรือให้ตื่นรู้ตื่นธรรมเนี่ยผมมองว่าถ้าการที่อาจารย์เบียร์ได้มาพูดถึง ทำให้สังคมดีขึ้นนะครับประชาชนมีความสุขมากขึ้นผมมองว่าในส่วนตัวผมนะผมมองว่าอาจารย์เบียร์มีสิทธิ์จะทำ
ขณะที่โซเชียลต่างเข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วยกับรองแต้ม อย่างเช่น คนโง่เท่านั้นที่ฟังอาจารย์เบียร์ไม่เข้าใจ ทนายที่มองไม่เห็นเพราะอะไรวะ ท่านช่วยบอกทนายบางท่านหน่อย ทำไมมองไม่เห็น คนปัญญาอ่อนมากกว่าที่รับฟังเสียงธรรมจากธรรมชาติคือความจริงรับฟังไม่ได้ ตั้งแต่ผมมาฟังอาจารย์เบียร์ผมใช้ชีวิตดีขึ้นมากเลยครับ